โอ้ได้เลยเนาะ
เงาพุ่น
หลาย
หลายเติบเกือบโลพุ่นแล้ว อันนี้เขาสิ ปรุงใส่ในนี่เล่นวะปรุงใส่น้ำปลาแดก
แม่นครับ แม่นเราต้องปรุงน้ำยำมันก่อนครับ
แล้วก็เทราดเลย
แม่นที่ราดบัดเดียวเลยเพราะว่า
มาที่นี่กินท่านกับท่านกินบ่ท่านโดดนี่มัน
แม่น มันเป็นไอ้สาวน้อยลำซิ่ง
เออสอนไหนแล้วสิ
เมนูเมนูสาวน้อยลำซิ่ง เออข้าวคั่วไปสักก่อน
เออเขาครัวความบับ โอ้กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้น มาที่นี่ได้คุบกินเอาที่ไหน
ได้คุบกินเอาวันนี้ สาวน้อยหางเครื่อง
ไอ้ร่างกายเป็นหนักกระดิ่งใหญ่
อืม ใส่มันหลดเนาะ
ใส่ข้าวคั่วลงไป
โอ้โหนั่นเห็นมาเราโดดนี้แล้วคุณน่ะ
เต้นแท้เต้นว่าบ่เนี่ย ส่งชื่อกุ้งเต้นดี
กินท่านกับท่านเด้อ
กินท่านกับท่านเด้อพี่น้องเอ้
โอ้โดดนี้มาแล้วคุณน่ะ
ยโอ้ยมันไปลงไป
โดดบอกง่ายคุณน่ะ โดดบอกง่ายคุณน่ะ
ดินพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เฮ็ดได้บ่
เอามาละได้ไหม
เต้นหนีเต้นหนี
โดดกลับมุมมุมกลับ
เอาเปิดน้ำเปิดน้ำ
เสียดายเด้ของหายากเลยของหากินยากเลย
โอ้ยกินกับบ่หมดบาดเนี่ย
อืม
กุ้งเต้น
โอ้ ให้คนเปิดงานฮะ
ซิมออเดอร์ซิมออเดอร์
อยากซิมเถอะเว้ย
เออ
ระดับกุ๊กละ
เชื่อฝีมือแล้วบ่
เออ
ชิมก่อนชิมก่อน เด้อเด้ออาหารแดงเด้อเนี่ย
ว่าจะชิม
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งอาหารแดง
อืม
เลือกแต่ง
โอ้ยดื่มไทย
เออ
โอ้เด้อเด้อเด้อก้อยกุ้งเด้ออาหารแดงเนี่ย
ภาค อุตส่าห์ภาคอย่างดีมาลืมไทย
เออโอ้
ภาคไปจนจบ
เอาชิมชิมชิม
แซ่บของแซ่บ
ภาคไปจนจบละ
จำตลก
หอมอยู่นะพอดี
หอมอยู่นะ
พอดี
หอมหอมอยู่พอดีแหละเขาว่าหอมกันหอมเนี่ย
ได้จะพูดได้ มาเก็บซะ
สวัสดีสบายดีครับ
สะอ่อน
เอ่อมื้อนี้เนาะ
พริกเม็ด
เอ่อทีมงานของพวกเราคือเก่านะครับนะครับ
ทรงสีทัศน์ น่าดู
เอ่อมื้อนี้ก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเนาะคุณลุงคุณป้าเนาะเอ่อมา เบิ่งคลิปแล้วมากินกุ้งเต้นเนาะมื้อนี้เนาะ
จะ
เอ่อ
ออกแบบก่อน
นี่นะครับกุ้งเต้น
ยังเต้นอยู่เลยเนาะ
ยังเต้น
ยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่
ยังเต้นยึกๆอยู่
แม่นครับ
เอาคำใหญ่ๆเนาะ
อืมข้ามตาสวดเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องปองปายสุภูสุคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ
อืม
อาหารบ้านเฮา
จิ้มจิ้ม
อาหารอีสาน
ยัง
แซ่บหลาย
แซ่บ <laughs>
เอาพี่เจ
แซ่บอีเนี่ย
แซ่บบ่ดีแซ่บเลย
นี่ครับ
เอาเพื่อพี่เพื่อน้อง
เอ้ย
พริกเนี่ยพริกเนี่ย
อืมเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ
อืม
เข่าติดมือพร้อมกัน
หัวหน้าอัน
<laughs>
ราคามือ
เดี๋ยวไปชี้เดี๋ยวไม่ไปชี้
หักแน่หักแน่หักแน่
อืม
มาเด้อมาเด้อมาสานี่เห็นแตะไลถ้วยเด้
ไม่ได้ช่วยอ่ะ
แต่ว่าบ่มีไล่ดอกกัน
บอกกิน I am sorry เอ
เห็นไร เห็น้ไรโอ้ขาขนาดเนาะ
ส้มอยู่บ่ ส้มอยู่บ่
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งมาเด้อมาเด้อ
ต้ม
มาเด้อ
หรือว่าคนบ่เข้ากันมาจาก
โอ้หอปั่นเมียงวะ
อ่า หอมเมือง
หอพระอีเลิศดิ
ทั้งนั่งเลย
ข้าวครับ
ใบชะพู
ใบซาพูเออพระอีเลิศนั่นแหละ
โอ้ค่ะ
อืม สวัสดีเจ้า
แซ่บเลย
จงไปตารางไงเด้อ
บ่ได้ล่างดอก
ราสามร้อยหกสิบห้าบาท
ว่าแล้วบ่ได้ล่าง
จงไว้หลังน้ำนี่
หมดคักเลย
อ่าที่เจ้า เลิกพี่สองหน่อย
เหลือจำนี่ครับ
แซ่บครับ
โอ้แซ่บครับ
แซ่บครับ ยอด
ของหาอย่างเนาะ
ฮัลโหลหนึ่งสี่สิบบาทบ่ลูกพี่ว่ะ
โลหนึ่งสองร้อยคนเดียว
โอ้
อ่าโลนึงกับสิบขีดคุณตัว
ขีด
เออ
เหลือโลนึง
เอาก่อนจากก่อนล่า พี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะผู้ที่รับชมและติดตามคลิปคลิปนี้เนาะว่าสิคลิปใดก็สร้างเนาะ มื้อนี้ก่อนจากก่อนลาก็
กินคลิปแดงเบิดคลิปนั้น
ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายหรือว่าเอ่อพี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนที่ว่ารับเอ่อชมรับฟังคลิปของอ่าทีมงานของพวกข่อยเนาะครับอ่าก่อนจากก่อนลานี่ก็ขออวยชัยให้พรให้ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวอ่ามีแต่ความสุขเจริญแล้วก็ ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อครับ มีแค่นี้แหละครับ คลิปมื้อนี้นะบ๊ายบาย
สบายดีเลยไหม
สบายดีสวัสดีครับ
สบายดี
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ
เอา ทางนี้วะนะอีมอยู่ทางนี้ก็ลังซอยจอย
มักอะไรถูกใจก็แชร์
สบายดี